หาเรือ โอ้โห ยังกระมด เอ้ยจะมี sniper ด้วย
อารมณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Thunder Tier One
หมอเรือ
ใน part ที่สามนะครับผม ซึ่งวันนี้เราคนได้รับภารกิจพิเศษ
มาทำอะไรมาทำอะไร
ในการมาลุย
มาลุยนะนะ
ลืมอ่าน
<laughs> แค่มาลุยนะ
ที่ไฟฉายดีกว่า
ไปเลยครับ ปีทำไมอ่ะ ตกน้ำได้ไหม
ตัวนี้สร้อยได้นะ
เฮ้ยมีตัวเจ๊ ซ่องตัวว่ะ กว่ายังรีบยิงเลยจะไปดูมันอีกรอบหนึ่งดีกว่า
อ๋อแล้ว ดูภารกิจดิ
กูไม่ได้อ่านด้วยนะเนี่ย
เป็นไรดูวะเนี่ย
เราอยู่ไหนวะ อยู่นี่ซ่องตัวเจ๊
กด M
ตัวนี้แค่ซ่องตัว
ต้องลอง
มาข้างหน้านี่ไม่มีตัวมาข้างล่างนี่อ้อมมาได้ไหม ยิงเลยเหรอ
มันหั่นคนละฟากกันเลยนะ
เออวะต้องยิงว่ะ มึงเอาตัวไกลได้ไหม
ตัวไกลเนี่ย
เออ
เอาตัวได้เนี่ย
ให้กูตัวไกล พร้อมแล้วบอก
วานกู ยิง
ไม่ได้แสดเสียงมานี่
โอ้โห
โอ้โห
คืออะไรวะเนี่ย
ปืนนั้น เอ็ม ซี เอ หนึ่งใช่ไหมวะ
วันนี้เอ่อวันนี้หน่วยประดุงได้ทำภารกิจครั้งหนึ่งนะฮะซึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
เราสองคนได้ ได้รับมอบหมายให้มาจัดการ
โดยขยอ
หรือเปล่านะรับ รับภารกิจโดยที่ไม่อ่าน
ไม่อ่านที่อะไรเลย
quest นะครับ
ให้อ่านไหมให้อ่านไหม
อ่านอ่านนะ
เดี๋ยวกูกดขอกดอ่านก่อน
อ่านดิ ดูโคมให้
กดตัวนั้นนะ M
เฮ้ยเราแบบรู้สึกว่าต้องได้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยซ่อง
คนเอ้ยไม่ใช่อ่านจากลุมขึ้นเหิงหรือเหิงขึ้นลุมวะ
อ้าวก็คือลุมๆมาแล้ว
โอเค คนห้าหมาโก้คนห้าเจ้าหน้าที่ศัตรู
ก็ต้องได้จับกลุ่มแน่ๆมาหากัน
เออ คนห้าเอกสารเจคนห้าเอกสารที่เปิดเผยที่ตั้งของสถานที่อาวุธ ทำลายล้างสู้ ภารกิจเราวันนี้ มา <laughs> จับกลุ่มคนแล้วก็คนให้เอกสารเนี่ยนะจะจับปิดหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะ โอ้นี่ยิงเลยเหรอ โอ้ดาว
เออ What the fuck
เดี๋ยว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  ข้างในเต็มเลยวะเจ๊ เจ๊ข้างบนเห็นข้างบนเห็นเรา
ข้างบนเรือนะ
เฮียข้างบนแม่งข้างบนในเรือเห็นเราอะ จับเป็นจับตายไม่รู้เอ้ยมันแม่งเดินว่ะ
คอยดิเพื่อน
Enemy down loading
มึงดาวเนี่ย
ไม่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  enemy enemy โอ้ เฮ้ย เขาโดนยิง เจ๊ เว้ย ว่าตอนนี้จับกลุ่มแน่ๆเลยอ่ะ อย่าอย่า
โดนยิง
เดี๋ยวลังเขาลังกูเขาเออ เออเออกูตาย
ไหนวะ
ลังเขาโอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวอยู่เดียว
ตายนะ เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจ๊ ศัตรูเต็มเลย
อ๋อล่างมา
บอกละดีมิสั้นเลยเจ๊คง
โอ้ยนั่น
โอ้เจ๊ดีมิสั้นจริงวะ เยอะเกิน เฮ้ย โอ้
ขามาเด้อ
โอ้โอ้โอ้ เฮียแล้ว
เออล้มดอนกูล้ม
หนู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 โอ้โหมึงไปเร็วจัง
อุ้ยอยู่ขาล่างเขาดัน
โอ้ โถ โน
เออ
โนโนโอ้รีโหลดไอ้สัตว์
เต็มหน้าเลยเหลือเหลือ
โอ้
เฮ้ยตีเชียง
อะไรอะไรอะไร
เอ้าไอ้นี่มันไอ้ที่เราจะจ้ำเลยวะ
โอ้ ตาย
เพราะมันใส่เสื้อ เสื้อเสื้อนะดันไม่ใช่แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตที่อัน
มันเปลี่ยนโมเดลไหมอ่ะ
ชิบลาวไม่รู้อ่ะกูจำโมเดลเก่ายังไม่ได้เลย <laughs> ล่างแล้ว
โอ้โถย เอ็ม ทู reload อ๋อ
ตายไปเนี่ย กูหินนะ
อุ้ยขากระแป๊ดอุ้ยแรงจังดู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 โอ้ยไม่ใช่ขากระแป๊ดนี่ลูกสองคานแป๊บหนึ่งเออโอ้โหยัดเคสองร้อยเมตร
เอ้า
โอ้ยโอ้โหแม่งเดี๋ยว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 มันมาห่างเรา
<laughs> กูโดนยิงกูดันกูนึกว่าฟรีไฟฮะ
เราควันเข้าประตูนะ โอเค เฮ้ยมาจริงด้วยว่ะ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมันจะหากันลงมาไหมวะ
ตายละ ลุมกันลุมเลยดูกูกันบนเอง อุ้ย
จี้ลงมา
ดาวตายโอ้โห
จริงๆเรายิงอยู่ข้างในก็ได้รอแม่งเข้ามาดิ
กินแล้ว ตายกันเป็นเบื่อตึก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 
อ๋อนี่มึงปรับนัดเดียวเลยเนี่ย อุตส่าห์เข้าจะเนียนเลยนะเมื่อกี้
เออแล้วโหมันปรับ ก็มีฮะ
สาเหตุเลยอ่ะ
ชื่อ
โอ้ โอ้ โอเค
เอาเดอะกล่าว ใส่กุญแจมือเลยเพื่อน เอาเดินหน้าต่อ
เข้า to do เข้า to do เข้า to do เดี๋ยวกูนี้กูยิงแม่งไง โอ้ ให้ใจจังวันนี้กันให้ใจแล้ว แม่งกูอยู่ในแสงไฟมึงมองไม่เห็นกูเลยเนี่ยตาทัว มึงทำอะไรเนี่ย
ได้ตัวเดียวอะ
โอ้ยหลังเข้า
ไม่ทันแล้วไปที่เดิมนะ
เดี๋ยว
จุดยุทธศาสตร์เรา
ไปแล้วไปกูไปแล้ว
เร็ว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 
โอ้ย โอ้ข้างบนแม่งเต็มเลย
รถนะ อะไรเบิร์ดใครเนี่ย
เวง
โดนไหมเนี่ย
ไม่รู้
เคลียร์ เคลียร์
กลัวข้างล่างแมงแลนมาอย่าง
เคลียร์ ได้อยู่นะดูล่างกูหน่อยเดินดูนายให้
ไม่เดินมาจริงด้วยอ่ะเป็นไอ้กูเขียงล่างอยู่
เคลียร์
โอเค
เคลียร์แม็กมัดดีรถ
เอ็ม ตี เอ็ม ตี เอ็ม ตีข้างล่างเคลียร์
เคลียร์ไป ตาย
รีโหลด
ไอ้ตัวนั้นมันมันวิ่งไปล่างอ่ะดอน
เว้ง
เออตายยังไง
เรียบร้อย
ไปซ้ายขวาซ้าย
ข้างหลังเข้ามาอีกแล้วอ่ะ
ออกมาใหม่แล้ว
เดี๋ยวกูไปข้างล่างแป๊บนึง
หน้าเคลียร์ รีรถ ไป
วิ่งมาหาวิมานอะไรฮึ
ไปยังซ้ายขวาซ้าย น่าจะเบิดหรอวะ
เดี๋ยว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 ข้างล่างข้างล่างเรียบร้อยเคลียร์ ข้างบนเจ๊ระวังหน่อย เออ
เฮ้ยตอนนั้นนะ
คาเหรอ
คุณจะไฟกับผมเหรอเนี่ย
เฮ้ยออกมาทำไม โอ้โหกอกสิบแปด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวดิรถดิรถ
มันมีกล่องเติม
มาไหม
มันไม่เห็นเราอะ
นี่กูไปยิงดอดไฟเหรอเนี่ย
มันยิงกัน
เออเฮ้ยเมโดน
อ๋อ มีไส้หัดอ่ะ
มันขาดแน่ๆเดี๋ยว โอเค
คาเลย
ที่ระวังข้างล่างเลย
ตัดปากเสีย มีรถ
มาไหมมาไหม มาว่ะ มาเหรอ
ข้างบนเรือเคลียร์
เรียบร้อย ล่างเคลียร์
เออบนบนบน เอื้อเอื้อโอ้โหโดนสองนัด
เมกกูหมด
อ๋อคาเซ็ง
นี่กอกสิบแปดยิงตายเดี๋ยวรถแป๊บ
ตายแล้วเนี่ย
แต่แล้ว
มีรถ คือบอกไฟเจเว่นมาลองว่ะแฟน
กลัวกอกสิบแปดมาเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ
ต้องใส่กระสุนแล้ว นี่มัน เอ เคนี่
มีใครมีเอ เคไหมอะ
ไม่ไม่ เฮ้ย
เสียงใครวะ
มึงอย่านะชิบหายกูรูดกระสุนอยู่
อุ้ยหลังเขานะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โว้ย ไอ้ไอ้ กระสุนหมด
เอ้ามันไม่มียิงกูแล้ว
กระสุนหมด
โอ้แม็กกูถึงว่า
เจ็บหมดเหมือนกันว่ะ
กูเรียกซีแม็กอะได้
โอ้ยเดี๋ยวกูจกกระสุนออกมาใช้สิเออ
เก็บสำรองไว้ก็ดีนะ
เออนี่ไง เฮ้ยทำไมกูไม่รู้ลืมไปเลยอ่ะอุตส่าห์มา
ไม่มี เอ เค เลยเนี่ย
เจ๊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  ทำไมกูเปลี่ยนปืนนึงไม่ได้
ไม่มี เอเค เลยนะ
กูทิ้งไปแล้วเหรอ ไปหนึ่งไปหนึ่ง
แค่นี้มีเคไหมเพื่อน
โอเค อะไรใครเคลียร์
มีแต่ปืนพกอ่ะ What the fuck
อะไรมึงเล่นไปอะไร โอเค
ไป เอาละลุยต่อนะเพื่อน
ขอดูกล้องหน่อย หมดแล้วน่าจะหมดแล้วอยู่ข้างล่างเลยที อยู่ที่เราแล้วทีนี้
กูไปเคลียร์บนเรือก่อน บนเรือบนเรือบนเรือนะ
บนเรือมีเนะ ไปแบบนิ่มๆ เฮ้ยแมงมาวะเจ๊เป็นหนึ่ง โอ้ วันแรงใช่ด้วย
นี่สองร้อย
ยังไงยังไง มีแฟ้มไหม
อ้าว
โอ้ยโทษ
เอ้า
ขยันเลยนะประตูมันปิดไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ข้างนอกเคลียร์ครับ
จะได้ยินเสียงไงน่าจะอยู่ด้านล่างอะ
ข้างล่างข้างล่าง สี่ตัวเลยนะเจ๊
ไปดูหัวเรือกัน ไปดูว่ามีอะไรบ้าง ว่างเปล่า
เงอะ เอาเถอะ ซูมดูใหม่กัน
บนดาดฟ้าเรือล่ะ ดูยัง
เฮ้ยข้างล่างมีการเคลื่อนเคลื่อนไหวว่ะ เฮ้ยเจ๊มันมันมันวิ่งมาหามึงเลย ใช่ป่าวะ สงสัยมันวิ่งต่ำมันเสี่ยงเสี่ยงบา
ผมออกไปเนี่ย
ข้างล่างมันวิ่งห้าแล้วตึงเลยอะ
ตัวนี้ขึ้นได้ปะเนี่ย
หกเลยนะเจ๊ เจ๊ทำอะไรเนี่ย เจ๊ข้าหักเลย
ไม่ ไม่หัก
เฮ้ยกระสุนนี่
ความเป็น
ขอดูหน่อย ซัดกันว่ะ
เดี๋ยว พักเอาแรงแบบ รู้สึกเป็นหกอ่ะ
กูควรใช้ซัดกันไหมวะ
โอเคเอาก็ได้
ไม่ใช่อ่ะคนจริงไม่ใช่ซัดกัน มันลงข้างล่างทางนี้ได้นะเจ๊ <laughs> ทางนั้นก็ลงได้ทางนี้ก็ลงได้
เออว่ะลงลงอันนั้นเนาะ ลงอันนี้แหละ
ทางไหน
อ้าว
มึงทำอะไรเนี่ย
กูติด อย่าบอกอ๋อนึกว่าติดบัก
โอ้โห มึงติดบัก
แต่หายไปแล้วลงตรงนี้เลยนะ
อุตส่าห์เขาไม่ได้ จีแล้วฝั่งไหนข้างล่าง เอามันเข้าทางไหนวะเนี่ยอ๋อ ค่อยๆเจคนแฟ้มไปด้วย เฮ้ยข้างในข้างขว้างมีตัว โอเค
ลูกซองเหรอเนี่ย
ระวังหน่อย มาไหมมึงมาไหม
เดี๋ยว มีคนได้ปะเนี่ยไม่ได้
รู้สึกว่ามันจะเคลื่อนที่มาหาเราเจห้าตัว กำลังตื่นตระหนกกันเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
จะมันหาบักนั่นออกมีป่าเราง่ายกว่า
ไม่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 
ทางนี้มีทางเดียวนะหรือไม่กระโดดน้ำหนี
น่าจะอยู่ในหนึ่งในหนึ่งในห้านั่นเปล่าวะ
ดูดีๆนะเพื่อน
เดี๋ยวคนแฟมกัน
มันมีห้องมันละ ดูไปละ
กูจะกด
ห้องด้านล่างได้ไหม
ตอนยิงกูจะกด control ไว้เลยคอยดู มันต้องติดบังสิวะ
เออเห็นศัตรูเราก็คอนโทรลไว้
เอ๊ะ ทางนั้นมันทางลงใช่ไหม
เฮ้ยห้องลงนี้นะ
กูไอ้กูวนทำไมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงรอกูด้วย
อุ้ยดีโดนลงเลยเหรอเนี่ย I'm so sorry
ฮักไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ แล้วมึงแง่ไปสร้างกูไม่เห็นเลย
โอ้ กดยังไม่ใช้
เอ้า
นั่นแหละ ยาดีกว่า
ก็จะมีเสียงคนเถอะ
ห้าตัวนะเจ๊ระวังหน่อย
เฮ้ยด้านในนี่มี
มีแน่ ทางนี้แหละเราก็ตบมันแต่ไอ้ไอ้โม่นั้นมันวิ่งมาถึงไหนไม่รู้นะ ห้าตัวในนี้ไม่ไม่มีใช่ป่าวะ
ไม่น่ามีอันนี้ห้องอะไรห้องอาบน้ำห้อง
เอ้ยมึงลงไปดิอีกวะเจ๊ เราลองลงไปไหม
เออกระซัน ไม่เคลียร์ไปทีละซันดิ
โอเค ซ้ายนี่มีเน่ ไม่สี่ก็ห้าแล้วอะ
อุ้ย
เฮียนหนึ่ง
เอ้ยเจอป่าวะ
มามา รู้สึกว่าจะเห็นแล้วอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงไปเห็นสับมันทำไมมันมีปืน
ไม่เบิดไม่เบิด
อีรถอีรถ
มีรถ มีตัวหนึ่งอยู่ไหน
เฮ้ยมึงใส่โม่นั่นปะวะ เออได้ได้ได้โม่นั่นจริงด้วย
เฮ้ยลอง
โอ
ลองเฉยๆเอามันรีไปนี้ก่อนป่ะ
้ <laughs> ไปเคลียร์ก่อนนี่
แล้วเราไปหาแฟมกัน ไปหาแฟม
เออเออจริง ยิงไม่ยั้งแล้วตอนนี้จับตัวประกันได้แล้ว
แฟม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 
ต้องลงข้างล่างไหมเจ๊
แฟมแฟม
นั่นลูกซองนะเจ๊
แฟม
โอ้โห
มาหาแฟมก่อน
ยังมีอีกเจ๊ยังมีอีกสองตัว
ไหนวะ ตันปะเนี่ย
ระวังหน่อยมีสองตัว
สองอันเถอะ
หรือเปล่านะ
แน่ใจว่าแฟมอยู่ ท้องเรือ
เฮ้ยใครจะไปรู้เราเราก็ลองค้นหาไปดู
เฮ้ยนี่เปล่าวะ
ใช่ไหมใช่ไหม อ้าว
เฮ้ย
กูบอกแล้ว
มันว่างอยู่นี่หว่า
อินเทลอีกอันหนึ่งไหม
เดี๋ยวขอเซ็ตภารกิจเนี่ย cover หน่อย เอาไม่ใช่เนี่ย
อ้าวนั่นมันอะไรอ่ะ
ร้านตอน ตัวนี้ตึบเควสหนึ่งต่างหาก
อ้าว
จะได้ละ
ทางนั้นนี่เน่ๆนั่นอีกอันหนึ่งไหม
เออ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่
โถย แต่มีตัวนะเจ๊ระวังหน่อย โอ้
ไอเอ่ย
มันรุดเอ้ยนี่นั่นไหม ไม่ใช่น้ำแข็งมันไฟเนี่ย
ใช่ป่ะ หา มึงเปิดไฟใส่แล้ว
มันฟุ้งฟิงอ่ะ อืม
เอ้า อยู่ตรงนี้นะเพื่อน อย่าไปไหนนะ
เราไม่ดูเลย
เอาอย่าไม่อยากตายตอนนี้
เอาไปห่างออกเลยเฮ้ย
เอ้ยอย่างหนึ่ง
เป็นเป็นกองเจ สิบห้า
นี่หายละ
เป็นกองแดงๆ
ดูยังไงวะเนี่ย แดงๆเลยเนี่ย
เออ เดี๋ยว
โอเคฮะกูต้องฆ่าตาปีนแน่
เออนั่นนี่กองนึงนี่เจอแล้วเจอแล้วเออ
ๆครบแล้วนะ
ซี่ซี่ นี่ไง
นายมาแบบ
กูว่ามันไม่ให้เราออกไปง่ายๆแน่ๆเลยจิมห้ามไปตรงไหนปะ
อ้าว เรากูกลับมาดีกว่า กูอยู่ด้านบนละ
อ้าว เราหางออกกูล่ะ
อ๋อ มีเรือมารับดอนโยนมาลงน้ำเลย
จูนเลยเหรอ
รู้สึก ออกมาเนี่ย
แล้วไอ้ตัวมันจะไม่ยิงเราไหม อ๋อเรือนั่นเรือเนี่ยโยนเลยไหม หรือแม่งต้องมาเนี่ย
เฮ้ยโยนโยนจริง
ตายไหมนะ
อืม แม่เป็นโดดเอง
อ๋อ
โอ้โอ้ลอยไป
เฮ้ยโดด
โอ้
อืม จะมี cover บ้างเหรอ
โอเวอร์อะไร
โอเค
เดี๋ยวเรากลับมาสินะ
แม่
โอ้
เกือบไปแล้ว
โอ้ เป็นชั้นสุดท้ายนะมันทำว่าเป็นมอน มอนมันเถอะมันซ้ำด่าน
มืดไหม
กูมืดอีกเด้อ
โอ้โหย
น่าจะบุกกัน บุกบานจะพอไปเนี่ย
เรามีแค่ซ่องคนไง
ยานเนี่ยเว้นเนี่ยภารกิจจริงตัว
เดี๋ยวขอดูขอดู mission หน่อย
เราทำกันหนักแล้วเนาะ เดี๋ยวประดุงจัดการเอง
อ้าวตอนเว้นด้วยนะ
เดี๋ยวประดุงเดี๋ยวประดุง
กำจัดศัตรูของมดไอ้ชิ้นฉากคนห้า ดับเบิลยู เอ็ม ดี ใน <laughs> ในค่าจริงด้วย จะพี่จะขอเอาบ้างเหรอ
ไม่ จะเป็นรอแล้ว
วิ่งใส่แล้ว กูไม่ได้ใช้เกาะเลยนะ
ก็จะประกาศสักดา บอก
โอ้เขียวๆนี่อะไร
เอ้ยอะไรวะไม่เชื่อวะอ๋อ
แฟ
อ่ะมันไปด้านนี้ได้เลย
เป็นไฟกันเหรอ
ขอดูหน่อยเพื่อน ว่าไงฮานดอน
เฮ้ยข้างบนข้างบน
บนหลังคามี I'm so sorry
ตายไหมนะ <laughs> เร็วมาก
ปืนลูกซองมาเลยตุ๊บตุ๊บ ดาบ
อันตรายนะซอกนัดอ่ะ จุ่มมาเลยอ่ะ
ป้า
ว่องแล้ว
แค่เมื่อกี้มันมันแค่เซิร์ฟนะแอ
ลองลองลองเซิร์ฟ
ลุยต่อ
ขอบจะศัตรูให้สิ้นซากนั่นเหรอ เฮ้ย คอนแทคมันลงทางน้ำแล้วเนี่ย
อืม
เออว่ะ มันลงทางน้ำได้นี่
รอบรอบเลน คนเรามันต้องรอบเลน เอ้า
ไม่อัดเสียมันต้องห่วงตัวเดียวเอง
ตกใจ โห
เฮ้ย
เรียบร้อยฮะรอน Bao Don กะลาโล
เอ๊ะมันยิงเร็วจังวะ ข้างในมีอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไม่ได้
กูดาวก็จะเป็นสิบจะเป็นบ่า
มันตายไหม
ตายละกูดูว่าไอ้มาให้กูจับไอ้ฮะกูก็คอนโทรลอยู่
ไม่มันมีให้จับนะ โอ้
อ๋อ
เรียบร้อยมันบอกให้ฆ่าศัตรูให้หมดไง
อ๋อมีด้านด้านบนนั้น
คนห้าดับเบิลยู เอ็มดีเอส
มันน่าจะมี
ที่ใดแห่งแห่งหนึ่งภายในห้าน ดับเบิลยู เอ็ม ดี เอส นี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะวอลปะเนี่ย
เออวอซื้อสั้นไหม ที่จะโอโอ้มีห้องใต้ดินนี่ใช่ไหม
อ้าว
ปีนบันไดหน่อย ไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไรเลยอ่ะกูลงมาทำไมเนี่ยโอ้โหห้องใต้ดินอีกแล้วอ่ะ
แปด เอ้า
What
อ๋อน่าจะบังเกอร์แล้วนะเยอะ
เดี๋ยวขอดูแผนที่หน่อย โอ้โหเจ๊แม่งโฮกันมาเต็มเลยเจ๊
ก็ต้องไปแล้วนะ
เอ๊ะ มันจะลงมาไหมวะ
ก็ต้องไปลุยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าห้ามผม
เจ๊แม่งเดินมาแล้ว
อุ้ย
กูยังขึ้นไม่เสร็จเลยอะ
ดอน
อะไรอะไรอะไร เจ๊มึงล็อกกูเออ โคตรขึ้นมาเต็มเลย
โอเคกูบอกแล้ว
เอ๊ะเรารออยู่ข้างล่างแล้วรอแม่งโดนลงมาดิ
กูยามันย้อนแต่เบิร์ดลงมา
มึงรีบหิวเลย มันมันยกกันมาเนี่ย
เฮ้ย
กูจะลงไปกูจะรีบขึ้นมา
จะไป
เอาแล้วนะ เดี๋ยวพอไม่ดี
แล้วมันมาทางไหนนะ
เดี๋ยวมันมาทางซ้ายกับขวาเดี๋ยวกูกูเตรียมกระสุนก่อน โอเค ขึ้นขึ้นขึ้นดอนขึ้น
โอ้ทางนี้มีทางเขานี่ ไม่น่าอ่า
เดี๋ยวขอดูหน่อยมึงมาทางไหนวะเนี่ยโอ้สปอนมาข้างล่างเจ๊
โอ้ทางนี้อยู่ดัน น้องไหนเห็นกูไหม
ไปทางมึงไปทางมึง มันเดินไปทางมึง โอ้มาติดเลยเจ๊ เดี๋ยว มันปีนรั้วได้ไหมเจ๊
โอ้
โอ้ยโอ้หลังเข้า reload เดี๋ยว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 
เลือดดัน
reload เจ๊หลังเข้า
รีโหลดดัน ดันตันกูมึงตันกู
เจ๊ช่วยด้วย
ครบดิ
ปืนหมด โอ้
เอ้ามึงดาวเนี่ย
ยิงมาดิยิงมาดิ เออ
เอ้า ดาวมึงไม่พูด เฮ้ยล่างนั้นอุ
โคตร้
ยล่างมาได้ใช่เนี่ย
ปืนอะไรอ่ะมึงเร็วมาก
ทางไหนอ่ะทางนั้นเนี่ย
โอ้ยโอ้มิง
โอ้โหปืน
มันยิงฮารุนั่นน่ะจริง โอ้
โอ้ลูกสอง
เฮ้ย
ดอ
มีระเบิดด้วย Reloading โอเค
ตายไหม
เหมือนยัง
ท่านยิงกูเซ่เนาะปืนอะไรของมันวะ
ปืนหกไหม
ตึงตึงตึงนะ ไม่ลูกซองเลย
ไม่มีจานดาวเทียมด้วย มา
แรงเลยดิเชิร์ตอะนัดเดียวเลย
โป่ง
ตายยัง
ไม่ไม่ตายไม่ได้ยิงเลย โอ้ยโดนกูเหรอ
นั่นเลย อ่ะโดนมึงผมเนี่ยลูกซ่องเลย
ฮารุไม่
ว่าฮารุอะ แหม
แต่กำลังมัน
เอาเหลือไหมอันฮารุอะ
เดี๋ยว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  ฝั่งนี้แน่ๆ ไม่ใช่
เชิญไปแล้ว
เข้าไปข้างล่างปุ๊บแม่งประตูเปิดเพื่อ
ระบบได้เนี่ย
ข้างมึง
ป้าทำทำไมอ่ะ
ยิงขึ้นตำนานเลย เฉียดเฉียด เฉียดเฉียด เฉียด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 หยาบแล้วมึงอะ ลุด ไหวไหมเนี่ย
พี่รัฐ
โอเค ระเบิดมาแล้ว ใหญ่กระสุนกัน จงเฝ้าฝั่งไหนวะเจ๊
กูฟ้าฟังไหนแหละ
โอ้ เฮ้ยทางเดิม
ยิงฟังได้นะ กูยิงฟังไหนอะ
ไม่ไปพวกมึงอ่ะเออ ปืนอะไรเนี่ยโอ้โหรุนแรงเซ็งเลยเจ๊
เนี่ยปืนเนี่ยกูตาย
ลำบากลำบน
พี่รัฐอะ มันยังเนี่ย
นี่กูเฝ้าหินรูบน
เห็นไหม
หิวไม่มี <laughs> หมดแล้ว
อ้าว
ล่างมึงตัวหนึ่ง วิ่งไปไหน
วิ่งไปเลยดัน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 
ร้อย
ลากเขาดัน
โห
เขาละเขาละว่ากันไรลบเดลบเด
รถ เชี่ยระเบิดอัดหน้ากูเลยเมื่อกี้สโมกปะวะสโมกจริงด้วยดอกนี้เป็นสโมกไอ้ไอ้ไอ้
ตัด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  ตัด
ระเบิด
เฮ้ย แล้วเขา
รีโหลด
เขาไปไหนนะเขาไปไหน
อย่าเพิ่งตาย ยิงไม่โดนกูด้วยกูหลบได้ไงวะเนี่ย
โอ้ รีโหลด
เปิดประตู
อเมริกาไหน
เข้าแล้ว เข้าฝั่งนี้ละ ไม่ต้องห่วง ลบตัวไป
แตก
นี่
มาอีซี่กัน
นี่รีโหลด อุ้ยเต็มเลย เอาไปเด็ก โอเค เดี๋ยว
ให้นะ อู้สลัดว่ะ
ที่ระวังตารางล่างมันยิงเลยนะ
อะไร
แซดดูแล้วมึงอะ เออ
เออมามามา
เดี๋ยวรีโหลด แม็กกูแม็กกูแม็กกูหมดแล้ว
เออมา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  เราเข้ามัน ตุ่นไหน มันยังไงก็ดูแมปดิ
หมดนะเจ๊แล้วแต่ข้างล่างมันหน้ารถตัวหนึ่งมันเรียกตัวเดียวโดดๆเลยอะ มันก็ดูแมปก็ได้นะ
โอเค อ๋อค่าซิง
ทางซ้าย กูก็เซ็งเหมือนกัน
ดอน
ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยได้แล้วเนี่ยเราทำได้เจ๊กูกูทำอะไรเนี่ย
ไหนเลยเนี่ยไม่รู้ กูโดนมันยิงด้วย
ขันหมาอีนี่กูไม่ไหวนะ
เออ โอ้ กูดเวิร์กเลยเนี่ย
ทางไหน
อ๋อฉัน
ซีดเลย <laughs> ทำได้ไงวะเนี่ย
เออ
เฮ้ยสนามงงๆโอ้โหเซ็งเลยอะ
โอ้โห
โอ้โหนี่นี่อยู่จนสุดท้ายจริงด้วย
อืม
เรามีกันสองคนได้ไง หมดบ่มีเมฆเลยเจ๊แล้วคันมาอีกูว่าไม่มีแล้ว หมดมุกแล้ว
มีเรื่องซ้ำรองอีกนิดนึงอ๋อ
โอ้โหเคลียร์
mission นี่ mission สรุป mission clear นะครับผม แล้ว mission ของมอดอ่ะ
นั่นสิ โอ้โห
No signal
ผู้รักผู้เลวอะ
อารมณ์สำหรับเกม Thunder Tier One ใน part ที่สามหรือสี่ก็ไม่รู้นะฮะ
พาดที่อะไร
ผมพักเบรกไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันใน part หน้านะสำหรับ part นี้สวัสดีฮะ